ถามมาว่าขอทราบความแน่ชัดเกี่ยวกับคำว่าคืบพระสุคต ว่าจะเอาตัวเลขเท่าไหร่กันแน่ครับ หรือหน่วยวัดที่ชัดเจนครับ ก็คือท่านบอกว่านะครับ คืบพระสุคตคือ3คืบของบุตรกลางคนในปัจจุบันนี้นะครับก็คือ3คืบนะครับนะของช่างไม้ เท่ากับ1คืบพระสุคต หรือว่า1คืบพระสุคตแหละเท่ากับ3คืบช่างไม้1คืบ ช่างไม้เนี่ย25เซนใช่ไหมครับ3คืบก็เท่ากับ75เซน เพราะฉะนั้น1คืบพระสุคตก็เท่ากับ75เซนนะครับ ตรงเนี้ยขออะไรหลักฐานชัดเจนก็อยู่ในอรรถกถาของกุติกาลสิกขาบทสังฆาทิเศษข้อที่6นะครับจะอธิบายตรงนี้ไว้นะคือ1คืบพระสุคตเท่ากับ3คืบของมัชฌิมบุรุษครับที่ตีก็คือเอาคืบช่างไม้นะ คือได้75เซนนะครับ แล้วก็จะขอ พูดประเด็นวันนั้นเกี่ยวเรื่องยานนะครับ พระจะนั่งยานได้ไม่ได้นะขอมาเคลียร์วันนี้นะครับ ก็จะให้ไว้2นัยยะก็แล้วกัน คือเพราะวันนั้นไปดูแล้วนะครับว่าไปดูแล้วเหมือนกับว่ามีอาทิศัพท์นะ แต่พอไปดูจริงๆอาทิศัพท์มันไม่มีหรอกนะครับคนที่ทำหนังสือใส่เข้าไปนะ ครับคนที่ทำหนังสือใส่เข้าไปนะครับ ทีนี้พอเราไปดูตามหลักฐานแล้วนะก็จะบอกว่า คือพระองค์ก็จะพูดถึงยานนะครับที่ใช้สัตว์ล่ากนะหรือว่าคนล่ากนะครับใช้สัตว์ใช้บุคคลนะครับในการลากไปเข็นไปอย่างนี้นะครับนะไม่ได้มียานที่ว่ามันใช้กลไกอย่างนี้นะครับไม่มีพูดถึงอันเนี้ย ที่หนึ่งที่เราจะบอกว่าตรงนี้แหละที่เอามาประเด็นบอกว่ารถในสมัยปัจจุบันเนี่ย นั่งได้ เพราะในตัวอย่างของท่านน่ะแสดงไว้แต่ว่าไอ้ที่มันใช้คนใช้สัตว์ลาก อันนี้ประเด็นหนึ่งนะครับ แล้วก็ ใน อีกที่หนึ่งนะในคาถาทีฆานิกายนะครับ ในคาถาของทีฆานิกายอะไรนะ ศีลขันธวรรคนะครับท่านก็จะพูดถึงยานนะ บอกว่ายานของภิกษุได้แก่อะไรบ้างท่านก็จะพูดถึงหลายอย่างนะครับหมดเลยนะ ตั้งแต่เกวียนนะครับรถล้ออะไรนะ รถเข็นรถลากอะไรนะครับก็ครบทุกอย่างไม่มีอาทิศัพท์นั้นนะครับ ทีนี้เราบอกว่า ยานที่สมควรแก่สมณะก็คือรองเท้าเท่านั้น ในคาถาติฆนิกายนะครับนะท่านใช้คำว่าศัพท์นี้นะครับ ทีเนี้ยพระเถระนะครับครูบาอาจารย์ท่านตีหนักนะอย่างที่พระเถระจากพม่าสองรูปนะครับเพราะการศึกษาพระวินัยบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องดู จากพระสูตรเทียบเคียงด้วยนะครับเพราะเพื่อส่องอ่านแห่งพระวินัยนั้นให้ชัดเจนขึ้นท่านบอกมาเลยนะในอัฏฐาวสัปปกรณ์แต่คาถาท่านอธิบายไว้นะครับคือพระวินัยคนที่จะศึกษาพระวินัยเนี่ยนะก็ต้องเรียนพระสูตรนะพระอภิธรรมด้วยนะครับเพื่อจะเข้าใจพระวินัยได้กระจ่าง เพราะบางที่นะพระวินัยท่านไม่ได้บอกเกี่ยวกับอาบัติไว้โดยตรงหรอกแต่มีพูดถึงนะครับเกียรติที่พระองค์ทรงห้ามไว้อยู่ในนู้นในพระสูตรนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ผมก็จะว่าท่านคงจะดูตรงนี้นะคำที่ว่า ยานของภิกษุคือรองเท้าเท่านั้นนะครับเพราะนั้นยานอย่างอื่นก็เลยไม่สมควร คือถ้าตีข้างหนักนะอย่างที่พระเถระสององค์น่ะท่านจะตีตรงนี้นะครับท่านก็ถือว่านั่งไม่ได้เลยนะแต่ถ้ามาดูตามในพระวินัยปิฎกนี่นะคือที่เขาตีว่าไม่ได้น่ะ ที่ครูบาอาจารย์ตีไม่ได้คือหนึ่งเอามาจากทีฆนิกายนี้นะครับอันที่สองเนี่ยท่านก็ยกคำจากคัมภีร์วิมติ ที่ใช้คำว่าสัมพัมปิยานังนะครับยาแม้ทั้งปวง เนี่ยนะที่บอกว่าไม่ควรนะครับไม่ควรแก่ภิกษุนะยาแม้ทั้งปวงครับ ซึ่งไอ้ตรงในทีฆนิกายก็พูดจนจบแล้วนะ ยาแม้ทั้งปวงเขาจะว่าคือทั้งหมดที่ท่านแสดงไว้นั่นแหละในพระไตรปิฎกอรรถกถาเนี่ยนะครับซึ่งมันก็คือยานที่ลากด้วยคนด้วยสัตว์ตรงนี้นะครับแต่คนที่เขาจะตีข้างหนังว่าไม่ได้เนี่ยเขาก็เอาว่าทั้งปวงนี่แหละรวมไปถึงในอนาคตถึงสมัยปัจจุบันด้วย อะไรก็แล้วแต่เขาจะตีอย่างนี้นะ แล้วก็ไปเอาคำว่ารองเท้าเท่านั้นที่สมควรแก่สมณะจับสองประเด็นเนี่ยมารวมกัน แล้วก็บอกว่ายาเนี่ยนะครับคือรถยาผ่านั่นต่างๆไม่สมควรแก่สมณะพระนั่งไม่ได้อะไรไม่ได้นะครับนี่ที่เขาตีหนักข้างหนักนะเข้าหลักฐานตรงนี้แต่ถ้าเราตีเนี่ยว่านั่งได้คือเอาตาม ในพระวินัยนี่นะครับนะก็คือที่ท่านห้ามไว้ที่มีตัวอย่างที่นั่นน่ะคือที่ใช้คนลากสัตว์ลากเท่านั้นนะครับนะ อีกครับโดยที่ไม่มีอาทิศัพท์นั้นไปดูไม่มีอาทิศัพท์นะครับ และไปดูในมูลฎีกาที่เขาบอกมีอาทิศัพท์เนี่ยมูลฎีกาใส่อาทิศัพท์ก็จริงแต่มูลฎีกาไม่ได้แสดงยานทั้งหมด มันก็เลยต้องใส่อาทิศัพท์ออกไปอาทิศัพท์ก็ต้องก็ได้แก่ยานที่เหลือที่ท่านไม่ได้แสดงนั่นแหละครับซึ่งมันก็อยู่ในพระสูตรที่ท่านว่าไว้นะ ตรงเนี้ยเราประเด็นตรงนี้นะครับก็ตีว่า นั่งได้ เพราะยานที่ท่านแสดงไว้น่ะหมายถึงที่ใช้คนใช้สัตว์ล่างนะครับผมก็เลยให้ไว้สองนัยยะอย่างนี้นะ ว่าคนที่ตีไม่ได้เขาว่าเขาไปจับเอาตรงนี้ คือคนแล้วพวกเรานะพวกนี้นะ <laughs> ที่เราถือว่านั่งได้เพราะเราเอาตามตรงเนี้ยตามต้นบัญญัติอะไรที่เรามานะครับมาอย่างนี้แล้วก็ถือว่านั่งได้ให้ไว้สองนัยยะก็แล้วกันนะครับมันจะได้เสมอตัวไง เสมอตัว ครับ อันนี้ครับก็มาแก้นะครับ เลยแค่7 นาทีใช่ไหมใช่
ขอโอกาสถามสดครับ
ถึง3 ทุ่มไม่ใช่เหรอ
ขอโอกาสนะครับ กรณีพระต้องอาบัติสังฆาทิเศษแล้วไปปลงอาบัติ แต่ทั้งตนเองแล้วก็คนที่ผู้ที่รับปลงอาบัติเนี่ย ไม่มีเจตไม่เข้าใจในการปลงนั้น หรือการบอกอาบัติว่าเป็นสังฆาทิเศษเช่นนี้จะถือว่าเป็นการ เปิดเผยหรือไม่ครับ
ขอโอกาสนะครับกรณีบอกอาบัติสังฆา พูดก่อนสังฆาทิเศษเนี่ยมันปรงไม่ได้นะครับนะเป็นการบอกอาบัติสังฆาทิเศษนะครับแจ้งให้ทราบว่าผมต้องอาบัติสังฆาทิเศษนะครับ คราวนี้ท่านถามว่าต่างคนต่างไม่รู้เรื่องเลยก็พูดตามที่เขาให้แบบมาในบนวิธีในอะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับพูดตามไปนะครับคารุณหุกาปฏิโยอะไรโรจิมิอะไรต่างๆนั้นนะ ถามว่าเป็นอะไรจะสำเร็จหรือเปล่าใช่ไหมครับเป็นการบอกหรือเปล่าเป็นนะครับเป็นการบอก คือเราจะดูว่าเป็นการปกปิดหรือเปล่าต้องดูเหตุ10อย่างเหมือนกันครับจำหลักเหตุ10อย่างไว้นะครับเหตุ10อย่างที่เป็นการปกปิดอาบัติอ่ะมีอะไรบ้างครับ เป็นอาบัติเข้าใจว่าเป็นอาบัติ อะไร ได้ไหม แป๊บ
อ๋อไม่เป็นไรเราลองนึกไล่กันนะครับว่ามันจะครบไหม ได้นะ
ได้นะ ครับ จริงๆก็พอไล่ได้แต่ผมกลัวหน้าแตกนะครับไล่ไม่ครบ นะครับหนึ่งเป็นอาบัตินะครับรู้ว่าเป็นอาบัติ เป็นปกตตะเข้าใจว่ารู้ว่าตัวเองเป็นปกตตะนะครับไม่มีอันตรายเข้าใจว่าไม่มีอันตรายสามารถเข้าใจว่าสามารถ ปกปิดแล้วก็เขาต้องการจะปกปิดแล้วก็มีการปกปิด คราวนี้ สมมติเรามีครบเลยนะแต่เราไม่ได้ปกปิดอ่ะ ก็การที่เราบอกอาบัติตัวนั้นแหละเป็นการเปิดเผยไปแล้ว ฉะนั้นจึงไม่ชื่อว่าเป็นการปกปิดนะครับ
แต่ในกรณีนี้เราไม่มีเจตนาที่จะบอก
ครับแต่ว่าเราไม่มีเจตนาแต่เราพูดไปแล้วอ่ะ เรา ก็เป็นการเปิดเผยไปแล้วอ่ะนะครับ ครับ ครับคือเราไม่รู้เรื่องแหละแต่เราก็เปิดเผยไปแล้วอ่ะ นะเหมือนเราไม่รู้หรอกคำนี้เป็นการเปิดเผยอาบัติแต่เราก็เปิดเผยอยู่ในปากเราเนี่ยออกมาจากปากเราเนี่ย ก็เลยเป็นการเปิดเผยฉะนั้นองค์ไม่เหตุไม่ครบนะองค์ไม่ครบก็เลยไม่เป็นการปกปิดอาบัตินะครับ เดี๋ยวลองไล่ดูนะไล่ครบไหมครับต้องอาบัติรู้ว่าต้องอาบัติเป็นปกตตะรู้ว่าเป็นปกตตะไม่มีอันตรายรู้ว่าไม่มีอันตรายสามารถรู้ว่าสามารถต้องการจะปกปิดแล้วก็มีการปกปิดไว้นะครับเนี่ย10ข้อเนี่ยต้องมี10ข้อเนี่ยครับถึงจะเป็นการปกปิดอาบัติครับ
การนะครับ สืบเนื่องจากการ พูดเรื่องอาหารเมื่อกี้เลยนะครับ <coughs> พอดีมีเพื่อนภิกษุถามมาว่า ฉันฝุ่นเข้าไปต้องอาบัติด้วยหรือ และฝุ่นจัดเป็นอาหารอย่างไรนะครับ ฉันฝุ่น ฝุ่นมันอยู่ใน กาลิกไหนครับต้องไปดูนะครับ เรื่องของฉันมันมีอยู่ที่ 3-4 กาลิกใช่ไหมครับยาวากาลิก ยามะกาลิกสัตหกาลิกแล้วก็ยาวชีวิกนะครับ ถ้ามันจัดอยู่ใน4อย่างนี้มันต้องมีการประเคนนะครับ ถ้าหากว่ามีการประเคนมันก็ไม่เป็นอาบัติครับ ไม่เป็นอาบัตินะสันในการนะฝุ่น สันในการไม่เป็นอาบัติถ้ามีการประเคนนะครับถ้าไม่มีการประเคนก็เป็นอาบัติเพราะไม่ได้รับประเคนนะครับ หากสันเวลาวิการก็เป็นอาบัติเพราะ สันอาหารเวลา วิการอย่างนี้นะครับ มันจัดเป็นยาวากาลิกครับอาจารย์ ครับเป็นดินมันเป็นจัดเป็นยาวากาลิก
ก็ฝุ่นไม่มีใครเอาฝุ่นมากินเป็นอาหารนะครับ คือ แล้วก็ไม่มีใครก็เอาฝุ่นมาประเคนด้วย แต่ที่ผมพอรู้พอนึกได้เนี่ยก็คือตอนเราฉันเนี่ย มันปลิวเข้ามาครับลมมันพาเข้ามา ทีนี้แต่ถ้าผมคิดว่าถ้าว่าจะตีเป็นได้เนี่ยฝุ่นเนี่ยมันต้องเป็นยา เวลาโดน อะไรอ่ะเหมือนมีอะไรนะที่เขาบอกว่ามีพิษมีอะไรเข้าร่างเนี่ยให้กรอบเอา ฝุ่นมาทานก็
ขอโอกาสนะครับไอ้เรื่องฝุ่นเนี่ยมันอยู่ในเรื่องนี้ครับในเรื่องที่เศษอาหารปลิวไอ้ฝุ่นลงไปตกไปในอาหารต้องมาเคนใหม่อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่ต้องไปใส่ใจเลยครับไอ้เรื่องกาลิกอะ คืออะไรก็ตามอะถ้ามันต้องมีการกลืนลงคออะต้องประเคนเท่านั้นแหละครับ ฉะนั้นเลยต้องประเคนใหม่เพราะงี้ไงเพราะว่ามันมีของปนเข้าไปแล้วแค่นั้นแหละครับฉะนั้นไม่ต้องไปคิดก็ได้ว่ากาลิกอะไร ครับ
เดี๋ยวนี้พวกเขาจะไปแยกไอ้นี่เปล่า แยกอะไรนะ ยาวกาลิกกับยาวชีวิกนี่ตอนปรงอาบัติมันต่างกันไหม
ไม่ต่างครับอาจารย์
ใช่ไหมถึงของที่ไม่ได้รับประเคนน่ะ ปลิวเข้าปากอย่างเงี้ย
มันน่าจะเป็นยาวาชีวิตก็อาจารย์แต่มันมีที่พูดไปเลยในก็เรื่องของวินิยทุกกฎในอรรถกถาของทันตะโพธิญาติขาบทนะครับบอกว่าถ้าฝุ่นปลิวเข้ามาเนี่ยไม่มีการรับประเคนก็ต้องอาบัติทุกกฎถ้าไปรับอาหารมาอย่างเงี้ยฉัน
ก็
นะครับอาจารย์
แต่ว่าอาหารเนี่ยเป็นไปตีนะครับ ถ้าเป็นยาวชีวิตอะไปตีนะ
อ๋อครับผม ไอ้ในกรณีนี้มันเป็นอาบัติทุกกฎเพราะ ฝืนครับอาจารย์ฝืนในการรับประเคนต่อไป เขาเรียกว่าวินิยทุกกฎนะครับทุกกฎมี8อย่างนะครับ แต่ว่าฝุ่นนี่น่าจะเป็นยาวาชีวิกนะครับน่าจะเป็นยานะเพราะไม่มีใครกินเป็นอาหารอาจารย์ว่านั่นแหละครับ อันนี้จบนะครับ